สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบ นะคะ แล้วเมย์ก็เขียน อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ไว้ว่าหมดอายุวันที่ ยี่สิบ ก็คือวันนี้นะคะ แต่ว่าเมย์ใช้แล้วชอบมากก็เลยอยากจะเอามาท้าให้ทุกคนได้ดู คือจริงๆอ่ะเมย์มีตัวนี้อยู่ในกล่องเนี่ยนานมากแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะไปหยิบออกมาแล้วก็แบบเออเอามาลองใช้แล้วแบบรู้สึกว่าผิวมันฟูมากในเวลาประมาณแบบ สองสาม วันอะทุกคน วิธีใช้คือตอนนั้นเป็นวันที่แบบขี้เกียจขี้เกียจอะไรเงี้ย เมย์ก็ใช้อันเนี้ยค่ะประมาณ สามสี่ ปั๊มนะคะ ก็คือล้างหน้าเสร็จใช่ไหมซับผิวให้หมาด ถ้ามีโทนเนอร์จะลงโทนเนอร์ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ลงเซรั่มตัวนี้ประมาณ สามสี่ ปั๊ม แล้วก็ตามด้วย oil บำรุงผิวแล้วจบเลยค่ะ เมย์ใช้ Clarins Double Serum นะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะถ้าลงตัวนี้เสร็จอะค่ะ ตามด้วยครีมเจลครีมหรือ oil อย่างใดอย่างหนึ่งอะบางๆก็คือแบบจบแล้วนะคะ แล้วมันก็จะได้ผิวที่แบบว่ามีความชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มฟูขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นผิวที่ไม่ได้มีเครื่องสำอางอะไรนะคะ มีแค่กันแดด แต่ว่าเดี๋ยวเมย์จะล้างแล้วก็เติมอันนี้ไปกับทุกคนนะคะ ก็มีคราบกันแดดแล้วก็สิ่งสกปรกนะคะ สำลีของ นู Formula เป็นอะไรที่ก็นุ่มเหมือนกันนะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ นู Formula เอเม่ แต่ว่าช่วงนี้เมย์เปลี่ยนมาใช้เป็นตัว Cleansing Milk นะคะ สำลีก็จะใช้น้อยลง เมย์ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้ดูเนื้อสัมผัสก่อน เป็นแบบนี้นะทุกคน คือมันแบบว่าไม่เหนอะเลยอ่ะ มันเป็นเซรั่มที่แบบว่าใสๆ ลื่นๆ ชุ่มชื้นชุ่มชื้นแบบเบาๆนะคะ เมย์ก็ใช้ประมาณเนี่ย เมย์กดแบบเยอะๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ปาดลงไป เนี่ยมันไม่มีความแบบว่าหนึบติดมือนะคะ แต่ว่ามันชุ่มชื้นอะ คืนนี้น่าจะเป็นอีกคืนหนึ่งที่แบบใช้ได้มั้ง แล้วก็ต้อง bye bye จริงๆแล้วนะคะ เพราะว่าน้องหมดอายุนะคะ แม้ว่าเราจะแบบเพิ่งเปิดใช้ก็ตาม คือเมย์เปิดใช้เขาอะประมาณช่วง สิบสาม อืม ประมาณ สิบสาม พฤษภานะคะ แต่ว่าตรงขวดเขาเขียนไว้เลยนะว่า expire แบบ ยี่สิบจุดห้าสองศูนย์สองสี่ แม้ว่าจะไม่เปิดใช้นะคะ แต่ว่าถ้าแบบมันเลยวันนี้ก็คือใช้ไม่ได้นะคะ แต่คิดดูว่าชอบขนาดไหนทุกคนจากเต็มขวดอะเปิดใช้ประมาณแบบอาทิตย์กว่าๆนะคะ ก็คือลงมาเหลือแค่นี้เองอะ เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ มีความ glow มากๆ สวัสดีค่ะ นี่เป็นคืนแรกนะคะที่เมย์มานอนที่บ้านหลังใหม่นะคะ ก็เลยถือจังหวะแบบปรับตัวกับการทา skincare routine ใหม่นะคะ ว่าเออทาไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เมย์จะใช้สกินแคร์ อันนี้ทุกคนจะให้ดูว่าสิวอะค่ะ ทุกคนที่เมย์เป็นหนักๆเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่นี้เองนะ ก็คือเหลือแค่รอยนะคะ โอเคเมย์ล้างหน้ามาแล้วนะคะ ล้างหน้าด้วย Biore Cleansing Milk ตัวเดียวเลยค่ะ ไม่ได้ใช้โฟมอ๋อใช้สบู่ขิงที่ถูตัวล้างหน้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าเคยทำแล้วแบบมันใช้ได้ ใช้ตั้งแต่เด็กแล้วอะทุกคน ก็อันนี้มีหลายคนถามมา เห็นเมย์เช็ดผิวด้วย cleansing water หลังล้างหน้าล้างโฟมใช่ไหมคะ ทุกคนก็ถามว่าเออสรุปมันใช้ยังไงกันแน่นะคะ ก็คือตัว cleansing อะค่ะ หลักๆอะยังใช้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือใช้เช็ดก่อนล้างโฟม อันนี้ไม่มีคราบแล้วนะคะ คือใช้เช็ดก่อนล้างโฟม แต่เมย์สังเกตว่าถ้าเราเช็ด cleansing water หลังล้างหน้าค่ะ ก็คือจะเป็น step แบบก่อนล้างหน้าใช่ไหมคะ ก็คือ cleansing เสร็จแล้วไปล้างโฟม โฟมล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าอะไรเสร็จแล้ว มาเช็ดผิวด้วย cleansing water อีกครั้งหนึ่งก่อน แล้วค่อยเริ่ม step ของการบำรุงอ่ะ จะช่วยให้ผิวมีความแบบชุ่มชื้น ไม่ใช่สิ จะช่วยผิวดีมากขึ้นนะคะ เพราะว่าน้ำประปาบ้านเรามันไม่ได้สะอาดอะค่ะทุกคน ต่อให้น้ำประปาสะอาดท่อบ้านเราเนี่ยแหละไม่สะอาดนะคะ กว่าจะมาถึงผิวเราเนี่ยคือมันสกปรกนะคะ มันผ่านหลายคราบมาแล้วนะ ดังนั้นก็เช็ดออกนิดนึงนะคะ ก็จะช่วยให้แบบว่าผิวเขาแบบมีความแบบไม่ sensitive ไม่มีความระคายเคือง อันนี้เป็นคืนสุดท้ายของตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นการแกะกล่องใหม่เลยนะคะ ของตัวนี้ อันนี้เป็นเซรั่มที่เมย์เคยใช้มาแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเขาปรับสูตรนะคะ มีคู่มืออะไรมาให้แบบเหมือนฉลากยาเลย แต่ว่ามีแต่ภาษาอังกฤษโอเคทุกคนก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเมย์จะเขียนก่อนนะว่าตัวนี้จะหมดประมาณ สิบเก้า พฤษภา อี เอ็กซ์ พี สิบเก้าจุดห้าจุดสองห้า นี่เขียนไว้นะคะ แต่เหมือนตัวสติกเกอร์มันจะแบบไม่ค่อยรับหมึกเราเนี้ยต้องระวังมือเลอะด้วย ก็จะเปิดขวดนะคะ แล้วก็ใส่ dropper ลงไป หน้าตามันก็จะกลายเป็นแบบนี้ เนื้อจะเป็นแบบสีขุ่นๆนิดนึงนะคะ glow ขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็จะปิดท้ายตัวนี้นะคะด้วย Pigment Control Solution นะคะ ถ้าจำไม่ผิดไหมว่าขวดมัน repackaging สีสันอะไรนิดนึงนะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเมย์ไปหารูปเทียบดีกว่า สิบเก้าจุดห้าจุดสองห้า โอเค เพราะว่าอันนี้ สิบสอง เดือนเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้บอกว่าหมดหลังจากเปิดใช้งานกี่เดือน อืม ตัวนี้ไม่มีบอกนะคะ แค่นี้ค่ะสำหรับคืนนี้ผิวโกลเลย เมื่อเช้าตื่นมากับผิวที่โกลมากนะคะ วันนี้ก็มาทาต่อ โกลเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เป็นสิวอะทุกคนเนี่ย บริเวณนี้เป็นสิวนะคะ โอ้ผิวโกลใสมากๆ เมย์จะเพิ่มความโกลให้ผิวด้วยตัวนี้นะคะ ทุกครั้งก็จะพยายามจะเขียนพวกวันหมดอายุของสกินแคร์ต่างๆนะคะ เราจะได้ไม่แบบไปเผลอใช้สกินแคร์ที่หมดอายุ ดูดิ เพิ่มความ glow แล้วก็อันนี้ กันแดดตัวนะคะ สีเขาจะเป็นแบบนี้ออกฟ้าๆกลิ่นแตงโม เรียบร้อย เติมบริเวณนี้นิดหน่อย เติมแป้งนิดนึงนะคะ ความโกลว์ก็จะลดลง ว้าว โอ้โห อักเสบสองเม็ดเลยอะ อ่า เมย์ลืมกัวซา ลืมแหละผ่านไปแล้วนะคะ เนี่ย พกมาไว้ข้างๆด้วยนะ ไม่เป็นไรก็เอาเท่านี้ก่อนก็ได้ค่ะ ประมาณนี้